สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่เพื่อนพิม ชาแนล นะคะ วันนี้เพื่อนพิมพ์ ต้ม ต้มขาหมูที่เลาะกระดูกออกหมดแล้วนะคะ อันนี้ต้ม ทีเดียวทั้งขาเลย ต้มไว้ ไม่ได้ทำเป็นกับข้าวนะคะ ต้มน้ำเปล่า เพื่อจะเก็บเอาไว้สำหรับปรุงอาหารในมื้อต่อไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนพิมพ์ต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดือดดีๆแล้วก็จะรอให้เปื่อยนิดหนึ่งโดยการลดไฟลงนะจ๊ะ ตอนนี้ใช้ไฟ รอบแรกใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่ง พันหกร้อย นะคะเพื่อนๆจ๊ะ ตอนนี้เพื่อนพิมพ์ก็ปรับมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย และเมื่อเดือดได้ที่เพื่อนพิมพ์ก็จะปรับลง อยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ ก็ต้มไปเรื่อยๆแบบนี้นะจ๊ะ ต้มไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่เร่งนะจ๊ะ โดยที่ เพื่อนพิมพ์ก็จะมาให้ดูอีกเตาหนึ่ง เตาหนึ่งนะจ๊ะ เพื่อนพิมพ์ก็ต้มเหมือนกันนะคะ แต่การต้ม ต้มของมื้อนี้ นั่นคือเพื่อนพิมพ์จะทำเป็น เอ่อ ไก่ ไก่ เอ่อ เหมือน เหมือน เอ่อ ไก่คั่วเกลือนะจ๊ะ ไก่คั่วเกลือ แต่จะสังเกตว่าเพื่อนพิมพ์จะใช้วิธีการต้มนะคะ เหมือนทอด เหมือนทอดไก่ทอดเกลือนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าเราไม่ ไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำมัน เราใช้วิธีการทอดแบบใช้น้ำค่ะ เหมือนเราทอดกุนเชียงอย่างนี้ละค่ะเพื่อนๆ เหมือนเราทอดกุนเชียง ถ้าเราไปทอดกับน้ำมันเนี่ย มันจะไม่สุก มันจะไหม้ก่อนนะคะ แต่อันนี้เป็นการทอดไก่หรือจะเป็นทอดหมูสามชั้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นแถวใต้ก็จะเรียกว่าหมูคั่วเกลือ ไก่คั่วเกลืออย่างเงี้ยนะคะ มื้อ มื้อนี้เพื่อนพิมพ์ก็ จะทำไก่คั่วเกลือนะคะ เราเอ่อ ล้างเนื้อไก่ดีๆนะคะ เป็นไก่ เอ่อ สะโพก แต่เราเลาะเอาเนื้อ เอาเฉพาะเนื้อนะคะ เลาะเอาเฉพาะเนื้อ ล้างดีๆ ล้างด้วยเกลือนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้ากับเกลือทิ้งไว้สัก แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ เวลาเราจะทำ เราก็มาต้มน้ำเดือดๆนะคะ ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็เอาไก่ที่เรา หมักด้วยเกลือ ทิ้งไว้สักแป๊บเดียวไม่ต้องนานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเรามา ทอดหรือว่าคั่วเนี่ยค่ะ ก็จะเคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนงวดจนงวด แล้วเขาก็จะได้เอ่อ เอ่อ ความเค็มที่กลมกล่อม เพราะว่าเราหมักด้วยเกลือแล้วเราก็ไม่ต้องเติมเกลืออีกเลยนะคะ เวลาน้ำแห้งเนี่ย มันก็จะพอดีนะคะ อันนี้ก็เคี่ยวไปสักพักใช้ไฟกลางๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ไฟกลางๆ ไก่นี่ก็จะสีแบบ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะคะเพื่อนๆจ๋า อีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ สักแป๊บหนึ่งเพื่อนพิมพ์ก็จะใส่เป็น คั่วเกลือแต่ว่าเราใส่เป็น ซีอิ๊วดำหวานนิดนึงนะจ๊ะ ซีอิ๊วดำหวานนิดนึง เพื่อไม่ให้ซีดเกินไปนะจ๊ะนิดเดียวนิดเดียวค่ะ ดำหวานนิดเดียว แต่พอใกล้สุกสีเขาก็จะแบบ เหลืองๆนิดนึงนะจ๊ะเพื่อนๆ ไว้ทานกับ เอ่อ เพื่อนพิมพ์ทำ น้ำพริกมะขามทอดนะจ๊ะ ซึ่งทำไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวรอไก่สุก แต่เวลาทานเพื่อนพิมพ์ก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะจ๊ะ ว่าไก่ คั่วเกลือของเราจะหน้าตาอย่างไรนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่พริกไทยดำอะไรเลยนะคะ แค่เกลืออย่างเดียวแล้วก็เนี่ยจ้ะ น้ำก็จะออกสีประมาณนี้นะจ๊ะแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆจนแห้งค่ะเพื่อนๆแล้วมันจะหอมนะคะ สำหรับคลิปนี้ เพื่อนพิมพ์ ก็ ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ